พระเจ้าทรงรักโลก จึงได้ประทานพระเยซู ลงมาเพื่อโลก ผู้ใดที่ได้ยินแล้วเชื่อวางใจในพระเยซูจะไม่ต้องพินาศแต่จะได้มีชีวิตนิรันดร์ ผมเรียกคนสองประเภทนะครับหนึ่งคือคนที่อยากจะรักคนรอบข้างได้ดีกว่านี้หรืออยากจะรักตัวเองได้ดีกว่านี้นะครับ ให้ยกมือค้างไว้ กลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มคนที่เคยทำผิดบาปไปในชีวิตผมอยากจะบอกว่าวันนี้พระเจ้ารักท่านและยกโทษความผิดบาปให้กับท่าน พระเจ้าบอกว่าความรักมากมายก็ไม่จดจำความผิดบาปความรักมากมายก็บดบังความผิด และพระเจ้าไม่จดจำความบาปของท่าน พระเจ้าบอกว่า ถึงแม้บาปของท่านจะเป็นดัง ผ้าสีแดงเมื่อเข้ามาหาพระเจ้ามันจะกลับขาวดุจดังหิมะ วันนี้คือวันของท่านที่รักพระเจ้าจะไล่ตามท่าน พระเจ้าบอกว่าเพราะรักจึงให้พระเยซู รักนี้มีแต่ให้ พระเจ้าให้พระเยซูเพื่อท่านจะได้รับชีวิตที่ครบบริบูรณ์วันนี้คือวันแห่งการเริ่มต้นใหม่ มีใครที่เคยทำผิดบาปไปในชีวิตและอยากจะเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้า พระเจ้าเป็นความรักและพระเจ้ารักท่านมากเหลือเกิน พระเจ้าบอกว่าออกมาหาเราลูกเอ๋ยเราจะเยียวยาชีวิตของเจ้า เราจะรื้อฟื้นความสัมพันธ์ที่ตายแล้วของเจ้า มีคู่ครองคู่ไหนไหมครับที่ทะเลาะกันและไม่สามารถที่จะมีชีวิตที่ดีได้ หากชีวิตคู่ท่านใกล้พังแล้วเดินออกมาข้างหน้าเลยครับเดินออกมาข้างหน้า เดินออกมาข้างหน้าเลยผมจะอธิษฐานกับท่านสั้นๆ พระเจ้าจะสัมผัสเยียวยาชีวิตคู่ของท่าน หลับตาและพูดว่าตามผม ข้าแต่พระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า พระเจ้าผู้เป็นความรัก วันนี้ลูกเข้ามาหาพระองค์ เพื่อที่จะรับความรักของพระองค์ ลูกขอรู้จัก และมีประสบการณ์ กับความรักแบบอากาเป้ ความรักที่ไม่ขึ้นอยู่กับผลประโยชน์ ความรักที่ไม่ขึ้นอยู่กับอารมณ์ ความรักที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเหตุผล รักลูกเสมอ แม้ว่าวันที่ลูกนั้นไม่น่ารัก อดทนนานกับลูกเสมอ ในวันที่ลูกนั้นดื้อต่อพระองค์ณบัดนี้ ลูกขอเปิดหัวใจ ลูกขอเปิดหัวใจ ต้อนรับพระเยซูคริสต์ เข้ามาเป็นพระเจ้า ขอบคุณพระเยซู ที่ได้ตายบนไม้กางเขน หลั่งเลือดเพื่ออภัยบาปผิดของผม และขอฟ้าสวรรค์เปิดออก ขอเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ เสด็จเข้ามา ในชีวิตณบัดนี้ ลูกประกาศว่า ลูกเป็นที่รักของพระเจ้า และลูกจะรักคนรอบข้างได้ดีกว่านี้ พระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ในนามพระเยซู ในนามพระเยซู อาเมน เราปรบมือดังๆเลย